ไปป่าที่สองกันค่ะ เข้าป่ากันค่ะ เราจะไปตามล่าหาปง ลูกปงนะคะ อันนี้ยังไม่สุก อันนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะ เราจะหาลูกเหลือง เจอแล้วนะคะ อย่างนี้ 3ต้นเลย เหลืองพอดีเลยแบบนี้ นี่ เราต้องการเหลืองแบบนี้นะ โน่นต้นนั้นก็ใช่ ต้นโน้นด้วย เราจะเก็บกัน เราจะเก็บเอาลูกมันไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำแป้ง ลูกนี้คือลูกองป่า ต้นเขาแข็งแรงมากนะ ถูกไฟไหม้ก็ไม่ตาย สามารถโป่งขึ้นมาใหม่ได้
เห็นว่ามันไม่ค่อยสุกเอาไปเถอะ
ไปหาต่อ โอ้อันนี้ต้นนี้ติดดินเลย ต้นนี้ลูกสวยเลยนะ แต่ว่ายังใช้ไม่ได้ ยังเหลืองไม่พอ
สูงจากพื้น
ต้นนี้ยิ่งสวยเลย นี่ สวย สวยมาก ต้นนี้ยังใหญ่เลยนะคะ สูงด้วย สวยมากเลยอ่ะ ลวกมา น่าจะได้แล้วนะ ตอนนี้เปลี่ยนแผนกเก็บแล้วนะคะ เนื่องจากที่มือไปแล้ว
น่าจะได้อยู่นะ ยังไม่เหนียวมาก
ต้องเข้าไปข้างในเนาะ นี่ยังเขียวอยู่นะ สวยอ่ะ เขียวๆก็สวย ต้นเล็กนิดเดียวเองนะคะเนี่ย เป็นลูก สุกแล้วเก็บง่ายนะคะ
ระวังมดตะนอยนะ
มดตะนอยวะ จ้ะ
ปวดด้วย
เราหยุดก่อนให้พี่มดเก็บคนเดียว มดตะนอยเยอะ
มดลีน
มดอะไรนะ
มดลีน
มดลิ้น
เออภาษาอีสานมดลีน
มดดิน
มดลีน
มดดิน มดลิ้นนะคะ คือมดตะนอย ภาษาอีสานวรคำ
ระวังนะ
พี่ก็ระวังมันต่อนะ มันปวดนะ
ปวดมากเลย แต่ต้นนี้มันสุกแล้วไง มันสบาย
เก็บง่ายมากเลย สุกแล้ว แบบหล่นเลยอ่ะ ได้เกือบครึ่งตะกร้าแล้ว ไปเราจะไปต้นโน้นต่อ จะมีอยู่3ป่านะ ที่นี่ ประมาณ3ป่า ที่จะมีต้นปงเยอะ ก็จะพอให้ได้เก็บลูกปงแบบนี้ ที่เราเก็บอยู่นี่คือตัวเมียนะคะ เป็นปงตัวเมีย คือไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้คือต้นตัวผู้นะคะ นี่ ดอกกำลังขึ้น หาดูยากนะคะ ต้นปงตัวผู้ ไม่ค่อยมี มีแต่ตัวเมีย
ต้นนี้ก็สวยต้นนี้
นี่เราเจอแล้วนะคะ ต้นตัวผู้ ไม่เคยเจอเลย
แต่มันเป็นดอกเก่า
อัน มันร่วงแล้วเนาะ อันนี้คือดอกตัวผู้ของต้นปงนะคะ ไม่เคยเห็นเลยนะ นี่เห็นครั้งแรกเลยนะคะ ปกติเห็นแต่ดอกลูกตัวเมียเนาะ เห็นแต่ดอก เห็นแต่ลูกตัวเมียเป็นลูกเหลืองๆ นี่คือดอกตัวผู้ของต้นปงนะคะ
ปงป่า
ไม่เจอต้นตัวผู้อีกแล้ว อันนี้ยังไม่หลุดนะคะ ยังไม่หลุดออกจาก อันนี้จน งอกเป็นต้นเลยนะคะนี่ งอกเป็นต้นแล้ว นี่คือว่านแมงมุมนะคะ ว่านแมงมุม